Nothing is more better than you are healthy.
เซลหีค่ะ
โยเครียดอ่ะ
มึงต้องตัดใจให้ขาดหมีภู
เหนื่อยอ่ะมึง
มึงต้องตัดใจให้ขาด รอบนี้ กูไม่หมาใช่ไหม
ฮะ
รอบนี้กูจะไม่หมาใช่ไหม
อุ้ย มึงเล่นคำนี้เหรอไม่หมาเลย แสดงว่าทุกรอบเป็นหมาเหรอ
เกือบทุกรอบค่ะ
<laughs>
กูสิเลิกอีหลีแล้วเด้อจังสิ
กูไม่อยากให้มันเป็นหมาว่ะ
ทำไมมึงตัดเขาไม่ขาดมันเป็นเพราะอะไรมึงก็รักเขาเหมือนกันแหละ
เพราะว่าเขาดี
ดียังไงอีสัตว์เงิน100 กว่าบาทนะดี
คือเงินไม่ถ้าเรื่องดีที่เขาทำให้กูก็เยอะนะ
เรื่อง
แต่ว่าเรื่องแย่ที่เขาทำให้กูมันก็หนักหนาเหมือนกัน
ดีคือ
เขาพากูไปเที่ยวเขาเลี้ยงหนังกูเขาซื้อให้กูแดกเขาให้เงินกูใช้ โคตรไม่โย แล้วเขาก็ยัง
ด้วย
เออเขาก็ยังไอ้นี่เออเร็วโย
ถามจริงไหมล่ะ
ไม่ กูเคยไม่เคยไม่
ยังไหม
ฮะ
ยังไม่ได้ไม่เคยหรอ
โอ้ยโยมจะลึกไปทำไมฮะ ไม่หรอกโบแล้ว
<laughs>
<laughs> เร็วๆโย
อีสัตว์ท้องแข็งเลยอีเหี้ย
โอ้ยอีสัตว์เอ้ย อุ๊บ บ๊ายบาย โชคดี